สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกๆ ท่านนะครับ อือหือ งานนี้ถึงกับหนาวแล้วนะครับ FC ทุกๆ ท่าน นางเอกหมอลำคนดังเนาะ พลาดจนได้นะครับ พลาดอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับ FC ทุกๆ ท่าน ที่นางเนี่ยได้นำทะเบียนราษฎร์ของบุคคลอื่นนะครับ เอามาโพสต์นำสู่สาธารณะนะครับ โพสต์ลงโซเชียลแบบนี้นะครับ FC ทุกๆ ท่าน งานเข้าเต็มๆ เลยนะครับ มันผิดกฎหมายอย่างโจ่งแจ้งนะครับ FC ทุกๆ ท่าน เมื่อเจ้าของข้อมูลทะเบียนราษฎร์นะครับ เขาจับได้เนาะ งานนี้จบไม่สวยนะครับ แน่นอนเลยนะครับ FC ทุกๆ ท่าน เมื่อเพจดังเนาะ เพจเลดี้พรทิพย์ ณ สวีเดนนะครับ ได้โพสต์ข้อความนี้นะครับ ซึ่งตนเองถูกละเมิดสิทธิ์จากคู่อริของนางเนาะ คือนางเอกหมอลำคู่กรณีนะครับ ในโลกโซเชียลเนาะ ที่ด่ากันไปด่ากันมานะครับ โดยโพสต์ข้อความว่ายังไม่ได้แจ้งความกู แต่เอาทะเบียนราษฎร์กูมาได้ยังไง ใครส่งให้ ใครคัดให้ แค่คิดก็สนุกละนะครับ FC ทุกๆ ท่าน และต่อมาก็โพสต์ข้อความนี้อีกนะครับ โดยระบุว่านักศึกษาฝึกงานรับสารภาพคัดทะเบียนราษฎร์ ค่าจ้าง 2,000 อีปึกนางรองนะครับ FC ทุกๆ ท่าน เรียกได้ว่างานนี้เจ้าของข้อมูลนะครับ สืบทราบจนรู้เบาะแสทั้งหมดเลยนะครับ ว่าใครคัดให้นะครับ แบบนี้ไม่เรียกว่างานเข้าก็ไม่รู้จะเรียกอะไรละครับ FC ทุกๆ ท่านเนาะ เรียกได้ว่างานเข้าเต็มๆ เลยนะครับ เข้าข้อกฎหมายนะครับ เต็มๆ นะครับ เมื่อเจ้าของข้อมูล เจ้าของทะเบียนราษฎร์เขาสืบทราบจนรู้เบาะแสทั้งหมดนะครับ เรียกได้ว่าปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ยังไงยังไงก็ดิ้นไม่หลุดเนาะ ความผิดนี้นะครับ เพราะว่ากฎหมายระบุชัดเจนเนาะ เพื่อป้องกันสิทธิ์ของประชาชนนะครับ ไม่มีใครที่จะสามารถนำข้อมูลของเรานะครับ ข้อมูลส่วนตัวของเรานี่นำไปเผยแพร่สู่สาธารณะได้นะครับ ถ้าหากเจ้าของข้อมูลนี่เขาไม่อนุญาตนะครับ FC ทุกๆ ท่าน ยิ่งเป็นทะเบียนราษฎร์ด้วยเนาะนะครับ ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ เต็มๆ งานนี้เสียเงินแน่นอน 1,000,000% นะครับ นางเอกหมอลำเสียเงินแน่นะครับ ถ้าหากถูกดำเนินคดีเนาะนะครับ จากเจ้าของข้อมูลนะครับ พลาดอย่างแรงเลยเนาะ เพราะความชะล่าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นางเอกหมอลำถึงได้พลาดไปได้เนาะ ความชะล่าใจ ความฮึกเหิมลำพองใจหรือเปล่านะครับ หรือว่าอาจไม่รู้ นะครับ ที่จริงเนาะ กฎหมายนี้มันเป็นกฎหมายใหม่เลยนะครับ กฎหมายใหม่นะครับ เมื่อปี 65 เนาะ ไม่รู้เลยหรือว่ามันผิดกฎหมายนะครับ นางเอกหมอลำถึงได้พลาดนะครับ หรือว่าอาจจะคิดไม่ถึง หรือว่าคิดน้อยไปหน่อยนะครับ กะว่าจะขู่เขาเนาะ แต่ตัวเองก็โดนเข้าเต็มๆเลยนะครับ กฎหมายใหม่ PDPA นะครับ กฎหมายใหม่ PDPA นี่คืออะไรนะครับ FC ทุกๆท่านเนาะ มันเป็นกฎหมายใหม่ที่ออกมาเพื่อแก้ไขปัญหาการถูกล่วงละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ FC ทุกๆท่าน ซึ่งปัจจุบันนี้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในโลกของปัจจุบันเนาะ เช่นมีการซื้อขายข้อมูลเบอร์โทรศัพท์และข้อมูลส่วนตัวอื่นๆนะครับ โดยที่เจ้าของข้อมูลไม่ยินยอมนะครับ ที่มักจะพบมากในขณะนี้เนาะ ในการโทรมาโฆษณาหรือว่าหลอกลวงนะครับ FC ทุกๆท่าน ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ตัวอย่างก็เช่น ชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนเนาะ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์วันเกิดวันปีเกิดของเรานะครับ เนี่ยข้อมูลส่วนตัวของเราหมดเลยนะครับ ข้อมูลทางการเงิน ข้อมูลทางการแพทย์ หรือว่าข้อมูลอื่นๆนะครับ ผิดหมดเลย ไม่สามารถที่จะเอาของบุคคลอื่นมาเผยแพร่ได้นะครับ FC ทุกๆท่าน เรียกได้ว่านางเอกหมอลำนี่กะว่าจะข่มขู่เนาะ ขู่ว่าจะฟ้องเขานะครับ ฟ้องหมิ่นประมาทเจ้าของเพจดังเนาะ แต่ว่าตัวเองก็พลาดนะครับ เพราะความลำพองใจหรือว่าความไม่รู้ก็ไม่ทราบนะครับ ถึงได้พลาดอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับ การนำข้อมูลของบุคคลอื่นมาเผยแพร่สู่สาธารณะนี่ผิดเต็มๆนะครับ จะอ้างยังไงก็ไม่หลุดนะครับ เพราะว่ากฎหมายใหม่นี้มันเพิ่งออกมาเมื่อปี 65 นี้เองนะครับ 3 ปีแล้วเนาะ 3 ปีแล้วนะครับ ปี 65 เราไปดูคอมเมนต์ของบรรดา FC นะครับ ที่คอมเมนต์เข้าไปให้กำลังใจเจ้าของเพจเนาะ เขาบอกว่านะครับ คอมเมนต์แรกบอกว่า แจ้งบ่แจ้งก็บ่มีสิทธิ์ไปขัดของไผ ถ้าศาลยังไม่ประทับรับฟ้อง ยิ่งไปเอาข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่นมาโพสต์นะครับ PDPA นี่แน่นอนนะครับ คอมเมนต์ที่ 2 ก็บอกว่าจัดเลยค่ะ จัดเลย คนต้นเรื่องค่ะนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนโพสต์ก็โดนคดีอาญา ส่วนคนคัดให้ก็โดนคดีปกครองไปสิ สนุกเลยงานนี้นะครับ ความเห็นต่อมาก็บอกว่ายังไม่แจ้งความแต่ไปเอาทะเบียนราษฎร์คนอื่นมาโพสต์ทำให้เขาเสียหาย โดนฟ้องกลับฉ่ำปอดเลยนะ ความเห็นต่อมาก็บอกว่าขอคดีนี้เร็วๆหน่อยนะคะ ผอ. อยากเห็นหน้าคนมั่นจะแบบไหนนะครับ และคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขาจ้างหนู 2,000 เอาเงินคืนไป หนูมาฝึกงาน หนูบ่อยากติดคุก <laughs> นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็สนับสนุนให้ฟ้องดำเนินคดีนะครับ เพราะว่ามันผิดกฎหมายโจ่งแจ้งเนาะ จะได้เป็นตัวอย่างของสังคมนะครับ ถ้าหากว่าเจ้าของทะเบียนราษฎร์นะครับ เขาเอาเรื่องจริงๆ เขาไปฟ้องจริงๆ นะครับ ได้เงินชัวร์นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะได้มากได้น้อย อันนี้ก็อยู่ที่การเจรจาต่อรองเนาะ แต่ละผิดเนี่ยมันผิดแน่นอนนะครับ FC ทุกๆ ท่าน ผิดแน่นอนนะครับ เราก็รอดูต่อไปว่าเจ้าของเพจเนาะ เลดี้พรทิพย์ ณ สวีเดนนี่เขาจะจัดการยังไงนะครับ เขาจะฟ้องจริงๆ หรือไม่นะครับ ก็น่าจะฟ้องเนาะ ตามสไตล์ของเขานะครับ เราก็รอดูข่าวต่อไปนะครับ FC ทุกๆ ท่าน